วันนี้เราจะไปตามหานกติดบั๊กประจำตัวผมนะครับหายังไงก็หาไม่เจอครับนี่ก็เข้าปีที่ 13แล้วนะครับที่ตามหามาเดี๋ยวตามไปดูเลยนะครับว่าผมจะปิดตำนานได้ไหมนะครับวันนี้เนื่องจากเมื่อวานมีคนเจอที่บางตะบูนนะครับขับไปกลับก็4ชั่วโมงผมมุ่งหน้าไปเลยครับไปถึงเนี่ยผมก็รู้สึกใจหายนะครับเพราะว่าไม่มีนกเหลือแม้แต่ตัวเดียวเลยครับทั้งๆที่เมื่อวานเนี่ยนกเนี่ยอยู่กันหลายร้อยตัวซึ่งมีนกติดบั๊กเนี่ยแอบอยู่1ตัวนะครับท่ามกลางนกเป็นร้อยแต่ผมก็พอนึกได้นะครับนกเนี่ยเริ่มบินกันเข้ามาแล้วรอไปสักพักหนึ่งก็มีนกที่น่าสนใจลงมานะครับมีป่าที่กว้างป่าข้างล่างเนี่ยเหมือนกระถุงเลยนะครับสามารถยืดหดได้ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นผ่านตากันมาบ้างนะครับเพราะนี่คือนกกระทุงนั่นเองครับกินปลาขนาดตัวใหญ่ๆได้สบายมากและกลุ่มของนกที่ทำให้เรากลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็คือนกกาบบัวครับหลายร้อยตัวกำลังจะบินลงมานะครับซึ่งมีลุ้นนกกระสาปากเหลืองนกติดบั๊กของผมนั่นเองครับหรือเรียกว่าเจ้ามิลกี้นะครับนี่ครับทุกคนนกกาบบัวบินกันมาหลายร้อยตัวแล้วนะครับแต่ผมหาจนตาลายก็ไม่เจอครับไม่มีตัวไหนเลยนะครับที่เข้าข่ายจนสุดท้ายตัดสินใจรออีกสักพักหนึ่งนะครับจนนกเนี่ยลงกันมาหมดแล้วก็หาไม่เจอครับทุกคนรู้สึกถอดใจนะครับทุกคนแต่ก็เป็นเรื่องปกติของนกตัวนี้กับผมไปแล้วนะครับหายังไงก็หาไม่เจอแล้วก็โอกาสก็มาอีกครั้งหนึ่งในวันถัดไปครับซึ่งครั้งนี้มาใกล้หน่อยนะครับบางขุนเทียนไปกลับแค่2ชั่วโมงครับไม่รอช้านะครับรีบมุ่งหน้ากันไปเลยลุยฝนลุยทุกอย่างมานะครับมาถึงบ่อน้ำแห้งครับทุกคนใจตกไปที่ตาตุ่มนะครับแต่บ่อข้างๆเนี่ยก็มีนกกาบบัวหากินอยู่หลายตัวก็ทำให้รู้สึกได้ลุ้นนะครับแต่ไม่มีตัวไหนที่ปีกขาวๆไม่มีลายสีดำเลยนะครับนั่นก็คือไม่เจอนั่นเองครับทุกคนผมรู้สึกท้อกับ13 ปีที่ตามหามาจริงๆนะครับบางครั้งก็ทำให้ผมรู้สึกอยากจะเลิกดูนกแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับไหนๆมาแล้วก็เลยชวนที่บ้านมากินอาหารเทียนทะเลครับอาหารซีฟู้ดอร่อยดีฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสักวันเราจะได้เจอกันครับเจ้ามิลกี้